Vlog วันนี้ก็มาพร้อมกับกล่องกล่องนึงที่มาส่งหน้าบ้านเมื่อตะกี้เลย ตัวนี้ไม่เกี่ยว ตัวนี้มีอยู่แล้ว มาเป็นมัสคอตของ vlog ไหม ก็ Dummy to Unboxing อย่างแรกที่เราขาดไม่ได้ในการ Unboxing คือต้องมี box ต่อไปต้องการใช้อุปกรณ์ตัด ใช้ปากกาตัดได้เหมือนกันแต่ปากกาไว้ตัดเส้นไม่ไว้ตัดกล่อง เหล้า เอาไว้ตัดจากเธอเพราะนั้นมันก็ใช้แบบนี้ไม่ได้ จะนั่งสมาธิก็ได้ครับ ตรัสรู้พอนะก็เอาคัตเตอร์มาดีๆอันหนึ่ง กับกล่องหนึ่งมาที่เราจะมา unbox มาเดากันดีกว่าว่าสั่งอะไรมา จริงๆก็ไม่ต้องเดาอะไรมากๆเพราะว่าในชื่อหัวข้อวิดีโอก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าจริงๆคือนี่ครับ สั่งโฟมมาเอาปูที่นอนพอดีนอนมันไม่นิ่มทุยโฟมนี้มันเอาไว้กันกระแทก สั่งบอร์ดเกมมาทีไรก็ได้โฟมมามากทุกทีอันนี้โฟมมหาศาล เอามาทำบ้านบอลได้ ก็ในกล่องก็จะมีกล่องหลายอันมากมายครับ กล่องแรกอันนี้อะไร Red November อันนี้เป็นชื่อเรือดำน้ำจำตำนานไม่ได้เหมือนกัน เข้าใจว่าเป็นตำนานอะไรสักอย่างก็เรือดำน้ำดำน้ำไปเจอคราเคนแล้วก็จะมีเหตุแปลกๆมากมายทำให้เรือล่มน้ำท่วมไฟดับตับไหม้ อะไรไม่รู้เหมือนกันมากมายเป็นเกมแนว co-op เล่นได้ถึงแปดคนด้วยกันเป็น co-op ที่เล่นได้เยอะที่สุดเท่าที่เคย รู้จัก จริงๆกล่องของเวอร์ชันแรกจะเล็กกว่านี้มากคือเป็นกล่องแค่นี้แหละ แต่ว่าพอเอามาทำให้มันเป็นกล่องให้มันดูดีขึ้นแล้วมันก็หรูหราตัวละครจะเป็นน้อย เราจะเป็นคนพนักงานลูกเรือสีต่างๆแล้วก็ต้องไปเดินไปที่ต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เรือเราล่มจากไอตัวคราเคนตัวนี้ เล่นมานานแล้วหนึ่งครั้งถ้วนก็ได้เลิก ถอยบอร์ดเกมชุดใหม่มาก็เอามาตั้งขึ้นหิ้งอีกหนึ่งกล่อง เกมที่สองทำไมมีแต่โฟม โฟมเข้าปาก Nuns on the Run ก็เป็นเกมแม่ชีฮะ จะมีคนสองกลุ่มมีกลุ่มแม่ชีเด็กๆกับกลุ่มแม่ชีคนโตๆ ก็หน้าที่เราจะมี map อย่างนี้ครับ map จะดูวุ่นวายหน่อย map ในโบสถ์ หน้าที่ของแม่ชีเด็กๆเนี่ยก็จะต้องออกจากห้องเพื่อไปทำภารกิจคืออาจจะไปหาอาหารตอนคืนหรือไปหยิบของไม่รู้จากข้างนอกโดยที่ไม่ให้แม่ชีผู้อาวุโสจับได้ว่าเราแอบออกจากห้องก็พวกเนี่ยหกคนก็จะออกพร้อมกันแล้วจะมีแม่ชีสองก็จะมาช่วยแอบสอดส่องว่าเฮ้ยมีใครออกมาเนียนนอกห้องตอนกลางคืนไหมก็เกมจะไม่ได้เล่นไปหนึ่งหนึ่งครั้งสองครั้ง สนุกดี มันจะมีเกมคล้ายๆกันคือเกม มิสเตอร์ X เป็นตัวจับผู้ร้ายอันนั้นจะยากกว่า เพราะว่ามีคนที่ เป็นผู้ร้ายหนึ่งคนแอบอยู่ แต่ว่าเกมนี้จะกลับกันคือจะมี คนที่เราเห็นอยู่บนบอร์ดสองคนคือแม่ชีผู้อาวุโส แล้วก็มีแม่ชีลูกแม่ชีแม่ชีตัวน้อยๆหลายๆคนเป็นคนที่ไม่เห็นบนบอร์ดคือไม่รู้อยู่ไหนว่าเดินหนึ่งเดินหนึ่งทีก็คือต้องทอยเต๋าแล้วก็เดินเขียนบนกระดาษที่แอบไว้ว่าเราเดินไปไหน แล้วก็ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินไปชนหรือว่าเห็น มีแม่ชีผู้อาวุโสอยู่ในระยะสายตาแล้วก็จะโดนจับ ก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองว่าโดนจับเมื่อไหร่ ก็ลุ้นระทึกดี แล้วก็เกมจะเดินด้วยเพราะว่าทำพร้อมกันทุกคนเดินพร้อมกัน แล้วก็แม่ชีสองคนก็จะเดินไล่ตุ๊ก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 เล่นได้แปดคนเหมือนกัน สนุกเขาจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิด ต้องลองดู อ๋ออันนี้จำได้ว่ามีเกมแนวนี้โผล่มาหลายเกมมาก คือมันมาประมาณสองสามปีก่อน เป็นช่วงที่ไม่ได้ติดตาม เป็นเกมที่อุปกรณ์สวยมาก ใช่ไหมถูกด้านทาเคะเนี่ยทาเคะโนโคะ ทาเคะแปลว่าไม้ไผ่โนโคะแปลว่า อ๋อทาเคะโนโคะเด็กของไม้ไผ่ เด็กของไม้ไผ่ มั้ง ก็จะเป็นเกมไม่แน่ใจแนวไหน จะมีตัวแพนด้า มีพื้นที่แล้วก็ปลูกไม้ไผ่เป็นป้อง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 ขึ้นไป แล้วก็มีลูกเต๋า มีบ่อ มีอะไรแบบอุปกรณ์สวยอ่ะ อีกเกมหนึ่งชื่อคล้ายๆกันเกมชื่อว่า Seasons มี S ด้วย Seasons แนวนี้คล้ายกันเลยคือ artwork ประมาณนี้ก็เป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น มีหรือจีน จีนสิ มีแพนด้า นะฮะ สวยดี เล่นได้สี่คนสองสี่คน ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันแต่ซื้อเพราะอุปกรณ์สวยก็อยากรู้ว่า มันสนุกหรือเปล่า เป็นเกมแปลกๆดีไม่ไม่ก็กี่เกมที่ซื้อมาก่อน อ่านรีวิว ซื้อมาเพราะสวยเฉยๆนะ อย่างน้อยก็ตั้ง บนบอร์ดบนหิ้งเห็นแพนด้าก็น่าจะดูดีขึ้น คูป โอ้อันนี้เกมเขาบอกว่าเป็นเกมที่ อยู่ใน universe ของเกม Resistance เคยรีวิวยังน่าจะยัง Resistance ก็เป็นเกมคล้ายๆพวกเกมหมาป่าที่ต้องมีสองฝ่ายฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายแดง แล้วก็ไปเปิดภารกิจพยายามหลอกว่าให้เราอยู่อีกฝ่ายหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันมั้ง ไม่แน่ใจเล่นได้สองถึงหกคนหกคนเองเหรอ มันเคยหมดสต็อกไปรอบนึงแล้วก็กลับมาสต็อกรอบใหม่ก็เลยต้องรีบซื้อก่อนที่มันจะหมดอีกรอบหนึ่ง Are You the Traitor เป็นเกมจำไม่ได้ละปาร์ตี้เกมสั้นๆ คล้ายๆ Resistance ลงมาโยงมารู้สึกเหมือนเริ่มงงแล้วคล้ายๆหมาป่าแล้วกัน ก็คือแต่ละคนก็จะได้อาชีพแบบอาชีพ ไม่ใช่ความอาชีพคำว่าอะไรเดียเป็นฝ่ายต่างๆกันเป็น wizard เป็น Evil Wizard เป็น Key Holder คนถือกุญแจเก็บแต้มอะไรพวกนี้ ก็เหมือนกับง่ายๆเลยคือแจกอาชีพแล้วก็ทุกคนหลับตา ใครสักคนลืมตาดูกันเองแล้วก็ทุกคนลืมตาแล้วก็พยายามหลอกให้ได้หลอกคนอื่นว่าเราทำอาชีพนี้เรายาก อยู่เหมือนกันจำไม่ได้ เคยเล่นรัวๆไปพักหนึ่งนานมาแล้ว ก็เอามาเล่นใหม่อีกทีหนึ่งเล่นได้ทั้งหมด สี่ถึงสิบ คน ก็เป็นเกมวงใหญ่ใช้ได้ แล้วก็ น่าจะหมดแหละ เรือโฟมวู้ Unbox โฟมทุย Unbox บอร์ดเกมไปแล้วเรียบร้อย ห้ากล่อง ไว้มีโอกาสหน้าก็จะมานั่งไล่รีวิวเกมใหม่ หรือเกมเก่าที่ยังเก็บค้างไว้อยู่นะครับ แล้วก็เจอกับ vlog พี่พีสองห้าครั้งต่อไปกับเช้าวันพฤหัสกับเกมวันเสาร์และกับเมนในวันอาทิตย์นะครับ